ศึกลุมพินีแชมเปี้ยนไกลๆที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับมาดูคู่ปีใหม่เอราวัณพบกับเขี้ยวพรัญชัยครับ ปีใหม่เอราวัณครับไอ้หนูดินระเบิดจากจะนะสงขลานะครับ ไปโตแล้วก็ไปซ้อมอยู่ที่ยะหายะลาครับ กับดาบตำรวจเกียรติศักดิ์มูดอครับ วันนี้เจอกับเขี้ยวพรัญชัยครับนักชกจากทุ่งสงนครศรีธรรมราชหนึ่งร้อยสิบปอนด์ครับมวยคู่นี้เคยชกกันมาแล้วสองครั้งครับครั้งแรกที่ทุ่งสงครับ ยี่สิบแปดมีนาคมครับวันเกิดของโกเดพรัญชัยอดิเทพวรพันธ์ครับคนทะลัก ครั้งที่สองครับ เขี้ยวพรัญชัยครับไปชกที่รัตภูมิสงขลาในไฟล่าสุดที่ผ่านมานี่เองครับเจอกับปีใหม่แล้วก็เอาชนะปีใหม่มาได้ครับ เตะก้านคอได้นับแปดในยกสุดท้ายชนะมาแบบพลิกล็อกครับ ครั้งที่สามครับ เป็นการชิงแชมเปี้ยนมวยไทยรุ่นฟลายเวทประเทศไทยด้วยนะครับ ยกสามปล่อยตัวมาครับ ปีใหม่ต่อ เจ็ดสี่ ครับ เสียบซ้ายครับเขี้ยวฟันศอก ตั้งแขนไว้กรรมการวิสุทธิ์ยิ่งอุปการครับกรรมการผู้ชี้ขาดครับ ชกกันไปในศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกลือไกลสองกันยายนครับ ยอดเก็บได้สองล้านครับ เศษเศษต่างชาติหนึ่งร้อยสองคนแม่กระทุ้งเข่าขวาครับปีใหม่เสียบซ้ายไปครับตั้งแขนแทงเข่าขวาครับเขี้ยวปีใหม่แทงเข่าซ้าย ฟันศอกขวาครับเขี้ยวครับตามด้วยหมัดครับแล้วก็แข้งซ้ายครับดันครับล้มครับ โอ้ชกด้วยความคึกคักชกด้วยความกระชุ่มกระชวยครับทางด้านของเขี้ยวพรัญชัยครับ แทงเข่าซ้ายไปตั้งขาไว้แทงซ้ายเจอเข่าซ้ายของปีใหม่ครับแข้งขวาครับปีใหม่ครับเขี้ยวเกี่ยวมาแล้วแข้งขวาไม่ถึง แทงเข่าขวาครับเขี้ยวปีใหม่ตีเข่าขวาครับ เสียบซ้าย แทงขวาไปครับฟันศอกครับเขี้ยวพรัญชัย เจอเข่าซ้ายของปีใหม่ครับอ่าแข้งซ้ายหมัดซ้ายแข้งซ้ายครับ เจอขวาขึ้นด้วยซ้ายครับ คนหนึ่งศอกหมัดไม่ถึงครับเขี้ยวถีบซ้ายนำครับ ถีบขวาโต้ครับปีใหม่ แทงเข่าซ้ายมา ค่าตัวนี้อยู่ที่ประมาณ หกเจ็ดหมื่นทั้งคู่ครับกระทุ้งขวาครับ ล็อกรัดมาเขี้ยวตีเข่าซ้ายครับ ตีซ้ายตีซ้าย ตีขวาครับปีใหม่ครับ ขวางแทงขวาครับปีใหม่ แข้งซ้าย ขวางหน้าฟันศอกซ้ายครับเขี้ยวพรัญชัยหมัดขวาครับ โอ้แกมาหลายอย่างครับอ้าวแข้งขวาครับปีใหม่ ดักแทงซ้ายครับ ตีเข่าขวาครับรวบแล้วตีตีครับ ตีซ้ายครับ แม่ครับอัดตามเสียงเชียร์เลยครับ หมัดขวาแทงเข่าซ้ายครับปีใหม่ เขี้ยวตีเข่าขวากระทุ้งซ้ายครับ ล็อกลัดหาเหลี่ยมตีตีขวาครับเขี้ยว ปีใหม่ตีเข่าขวาครับเขี้ยวกระทุ้งขวาราคาไว้เจอขวาของปีใหม่ครับ โอ้ทันกันดีเหลือเกินครับถีบซ้ายครับเขี้ยว แข้งขวาครับหมดยกที่สามครับ โอ้โห ปล่อยตัวยกสามนี่ปีใหม่ต่อเจ็ดสี่นะครับพอหมดยกสามเขี้ยวพลิกมาต่อสามหนึ่งครับ ยกที่สี่ครับ ล้มไม่ล้มอ้าวไม่ล้ม ตีเข่าขวาครับปีใหม่ครับเจอเข่าซ้ายของเขี้ยวปีใหม่แทงซ้ายมาแข้งขวาอ่ะซ้ายครับ แทงเข่าซ้ายกระทุ้งซ้ายมาครับปีใหม่ครับเขี้ยวตีเข่าซ้าย ก็ถือว่าเป็นค่ายมาตรฐานที่เป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศแหละครับแทงซ้ายครับปีใหม่ครับ หาเหลี่ยมตีซ้ายครับเขี้ยวครับ ตีเข่าซ้ายดูครับพอในแกแม่แม่ไม่อยู่ไม่เป็นสุขครับ คือมุดออกขวาทีซ้ายทีครับอ้าวซ้ายหน้าสวยครับปีใหม่ครับ ซ้ายหน้าอีกแล้วครับถีบซ้ายครับ ถีบซ้ายคืนครับเขี้ยว ทันกันดีเหลือเกินครับแทงซ้ายมาเจอแข้งขวาของปีใหม่เต็มพุงครับอ้าวแต่ว่าแก้ได้ทันครับเขี้ยวพรัญชัย ก่อนที่จะเป็นเขี้ยวนี่เป็นงาขาวโรงเรียนกีฬานครศรีมาก่อนนะครับ กรรมการพิสุทธิ์ครับแยกออกมาครับ โอ้วางขวาครับเจอขวาโต้ครับซ้ายมาครับซ้ายหน้าดีครับปีใหม่ครับเอาขาหลุดนอกเชือกไปเกี่ยวเชือกไปโหนเชือกครับทางด้านของเขี้ยวครับ กรรมการแยกออกมาก็มันจวนตัวแหละครับขาไปหลุดออกนอกเชือกซะ แข้งขวาครับ ขยับขยับแข้งซ้ายครับเจอขวาของเขี้ยวครับ อืมซ้ายหน้านี้ปีใหม่ทำงานดีครับ แต่ต้องออกทีๆหน่อยครับ กรรมการแยกออกมาครับ นี่ครับโอ้แกชกด้วยความคึกคักกระชุ่มกระชวยครับฮึกเหิมครับ ทางด้านของเขี้ยวพรัญชัยครับ เนี่ยครับยังเดินเข้าหาครับแทงเข่าซ้ายเจอเข่าซ้ายของปีใหม่ แทงขวามาครับเขี้ยวครับตีขวาครับ ดันเข้ามุมแล้วอัดเข่าซ้ายตามครับปีใหม่ครับ ต้องหาจังหวะพลิกเกมให้อาวุธออกแม่นกว่านี้ครับอ้าวแข้งซ้ายถีบซ้ายโยนเข่าขวามาครับเขี้ยวตีเข่าซ้ายตาม ตีเข่าขวาครับปีใหม่ครับเขี้ยวมาขวามาขวาครับ นี่ครับขวาและคาครับก่อนจาก มวยคู่นี้ชกกันเป็นคู่ที่สองของรายการครับ ผ่อนแล้วครับเขี้ยวพรัญชัยแข้งขวาครับเจอขวาโต้เกี่ยวแล้วคืนด้วยขวาครับดอกนี้ ถีบซ้าย ถีบหลุดครับแล้วก็รวบครับรวบให้ปีใหม่ตีไม่ได้ไล่ขาไว้ ยิ้มเลยครับเขี้ยวพรัญชัยครับอ่า หมดยกที่สี่ครับโอ้โหชูกำปั้นมั่นอกมั่นใจแล้วครับ ชนะทีก็ได้หลายกำปั้นนะครับ ยกสุดท้ายปล่อยตัวมาครับเขี้ยวพรัญชัยครับต่อสามสิบหนึ่งไปเลยครับ ก็เป็นโจทย์ยากของปีใหม่แล้วครับโอ้โหมันเป็นงูเหลือมเจอเชือกกล้วยหรือเปล่าครับ เสียงเชียร์เบาไปแล้วครับ เหลือแต่เสียงเฮของกองเชียร์พรัญชัยครับ ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่ง จากแดนใต้ที่ต้องจับตามองแล้วครับทั้งสองคนครับ เขี้ยวเองก็ถือว่าเก่งขึ้นมาเก่งขึ้นมาตามลำดับนะครับ มีลูกแข็งแรงแล้วก็ชกมวยก็อย่างที่เห็นครับ แม่ชกด้วย หัวใจบ้าบินครับ ส่วนปีใหม่ก็อาวุธนี่ครบเครื่องครับ เดินจงกรมกันแล้วครับหมดยกสุดท้ายครับ ก็เป็นคู่ชิงแชมป์นะครับก็มีการรวบรวมคะแนนแล้วก็ประกาศคะแนนครับดาบตำรวจกิติศักดิ์มูดอครับ นายกสมาคมมวยอาชีพภาคใต้ก็แม่ ยิ้มเจือนๆหน่อยครับถือว่าเป็นศิษย์รักเลยนะครับปีใหม่เอราวัณนี่โอ้แกดังมาตั้งแต่อายุสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนู่นนะฮะ ดังมาเรื่อยโตขึ้นมาเรื่อยครับ ค่าตัว สองหมื่น ตั้งแต่อายุยังไม่ถึงสิบสามด้วยซ้ำไป คะแนนออกมา สี่สิบเก้า สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า สี่สิบแปด นะครับ สี่เก้า สี่เจ็ด สองเสียงแล้วก็ สี่เก้า สี่แปด หนึ่งเสียงครับก็เพียงพอครับคว้าแชมป์ครับเขี้ยวพรัญชัยครับ คงต้องฉีกไปชกกับคนอื่นก่อนแล้วครับ